พักครับ ให้ไม้แห้งอีกสักระยะหนึ่ง แสงสว่างโดยโซลาร์เซลล์ อันนี้1,190 บาทครับ40 วัตต์ มีแผงอยู่ด้านบนหลังคาครับ แสงสว่าง วินิเทนท่าเรียบร้อยเมื่อวานนี่ครับมื้อนี้สิมาท่าเสาว่าทีนี้เสาว่าอยู่ท่าลายไม้สัก สีไม้สักครับ ขัดแล้วรอบนึงใส่กระดาษทราย เบอร์40กับเบอร์80มื้อนี้สิมาใส่เบอร์ละเอียดครับบัดนี้240เบอร์ละเอียด ก่อนที่ทาสีสิทา สีไม้สักทอง สิมา ขัดละเอียดจักหน่อยให้มัน เอาลาย ไอ้นี่ออก ลายเปียกมันหมูเป็นห้อยห้อยนี่จักหน่อยนี่สิเอาออกจักหน่อยแล้วก็ทาสีเหลือง เห็นสีแดงมาหลายแล้วมื้อนี้สิเอาเป็นสีเหลืองครับ บ่มีไฟฟ้าครับใส่แบตเตอรี่ แล้วก็แปลงไฟ ใส่ตัวแปลงไฟเป็น AC ใส่ลูกหมู ขัดครับค่อยๆขัดไป ฮ้อนก็เซา แปลงไฟ DC เป็น ไฟ AC ไฟแบตเตอรี่เป็นไฟบ้านครับเปิดง่ายๆเลย แบตเตอรี่ DC 12 โวลต์เป็น AC 220 โวลต์ เพื่อสิได้ใส่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อนี่แหละครับเสียบ สีแดงใส่บวกสี ดำใส่ลบ แล้วก็เอาเครื่องมาเสียบเลยครับหินเจียคัดมาที่นี่ คัดละเอียดใส่เวลาคัดบ่โดนครับ ฝั่งนี้ก็ ทาสีย้อมใหม่ครับด้านใน เพื่อสิได้ตีฝ้าด้านใน เป็นไม้เหลือใส่ครับไม้เหลือใส่ ไม้เก่าไม้อิหยังอะครับมา บ่ถิ่มครับเอามาใส่ อันนี้ก็เป็นไม้เก่ามาลงยูนิเทน สองฝั่ง ศาลาหน่อยบ้านสวน ปลูกผักปลูกหญ้าไว้ครับ ใส่เสา6 ต้นครับเสาไม้ ธรรมชาติคัด เบอร์200อีกรอบหนึ่ง ใส่เนาะ <laughs> ไถหน้า เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลไถนาปลูกแตง เตรียมดิน นี่ใบคัดที่คัดก้อนครับ ใบคัดนี่ เลขหน่อยยิ่งหยาบ เบอร์40หยาบขัดเสียนไหมเปียกไหมละเอียดสำหรับขัด ก่อนที่ทาสี เป็นเริ่มงานครับบัดนี้ ขัดข้าวหนึ่งแห้งแล้วก็สิทาสีครับบัดนี้ ครับ ขัดแล้วครับ พร้อมทาสี ละเอียดสุดครับผมเอาแค่ เบอร์400ครับ ละเอียดสุด อันนี้ก็สิ320ตัวนี้400ครับนี่ ขัดเสาต้นเดียวครับสิหมดแล้ว รอบที่3เลยครับนี่ เบอร์40เบอร์80แล้วก็มา400แล้วครับขามมา เพื่อที่สิทาสี ข้างในจะเป็นสีย้อมไหมธรรมดาครับข้างนอกจะ ลงยูนิเทน2รอบ อันนี้ก็ ต่อแบต แปลงไฟ ตัวแปลงไฟครับ เปิดสวิตช์ออนนี่ปุ๊บ กดเปิดนี่เลยครับนี่เห็นเกียร์ก็ใส่ได้เลย แต่ว่าบ่ได้เปิดให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามือข้างหนึ่ง จับกล่องเดี๋ยวสิเปิดแล้วมันจับบ่อยู่มันสั่นแฮง ลูบมือรวยๆครับ มันจังสิมันมือเลยนี่ลูบจังซี่บ่มีสากครับเบอร์400พร้อมที่จะทาสี อันนี้ก็อาจจะบ่ละเอียดปานใดแต่ว่าก็มันมือคือกันครับ อันนี้อยู่เบอร์ประมาณ240ต้นนี้ต้นใหญ่ ต่อไปก็สิลงสีครับ ปกติเพิ่นก็สิใช้สีแดงมะฮอกกานี สีไม้ประดู่ แต่ว่า มื้อนี้ผมสิลองใส่สีไม้สักทองมั้งครับ พื้นมันอาจสิบ่ค่อยขาวขัดอาจสิบ่ขาวเนียนปานใดเพราะมันเป็นไม้เปลือกดำบ่เป็นไม้เนื้อเหลืองคือไม้สักทองแท้ แต่ว่าก็สิมาย้อมไม้ย้อมสีเอาครับ ให้มันออกเป็นสีทองๆครับ ความต้องการของครั้งนี้ อันนี้ที่แห้งแล้ว ขัดบ่ได้ปานใดครับด้านบนนี่แต่ว่าก็ พอมันจำกัดด้วยเครื่องขัดพอมันบ่มีไฟฟ้า เอาก็เฮ็ดไปกับไม้ที่เหลือใส่นี่นะครับไม้ติดเปลือกติดหยังแหน่ไปจั่งซี้ล่ะครับ บ่ถิ่มครับสำหรับคนมักไม้ มีเวลาก็มาขัดมาดัด มาทาจั่งซี้ล่ะครับแต่ละต้นสองต้นก็ยังดีครับ เถียงนานี่เสา6ต้นครับ คุมติดริมนี่สิงามแหน่ พร้อมตีทาสีครับแต่ว่าสิไปทาย้อมไม้ทางพุ่นก่อนตอนนี้ นั่งร้านยืมเพิ่นมาเดี๋ยว เพิ่นจะไปใส่งานเราก็ต้องมาทาก่อน สำหรับไม้นี่ดามไว้เด้อครับมันหัก เลื่อยถึกตาไม้มาเฮ็ดขาง มันเหยียบไปมันก็หักหม้องตาครับอันตรายครับไม้มีตา อันนี้สากๆแน่นี่ อีกรอบหนึ่ง ลงละเอียดอีกรอบหนึ่ง พร้อมทาสีครับ อันนี้อาจจะก็เป็นไม้เหลือใส่คือกันครับนี่ มีไม้สองแบบสองลาย เน้น หาได้ ตามพื้นที่และราคาถูกบ่แพงครับผม ใส่สันไทยสีแดง บ่ได้ใสบ่ได้เข้าร่อง มันก็เลยเป็นหูแน่เป็นธรรมชาติดีครับ สร้างแบบบ้านๆเฮาบ่ได้เข้าร่องบ่ได้หยังไม้มันก็เลยบ่เกียบกันกับหนึ่งไม้บ่แห้งครับ คันไม้แห้งมันก็สิเกียบเลยอันนี้มันก็ยังสากๆอยู่ บ่ทันได้ลงละเอียดอีกก่อน ลงละเอียดอีกรอบนึงก็ได้การเลยครับผม ขัดทีละสองต้นกับเมียเศร้าหำหาวคือกันล่ะครับ นี่ก็สิทาเลย